22 ธันวาคมนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงนะคะ
โอ้ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใน field ของการพยากรณ์เนี่ย หลายคนก็บอกว่าอากาศมันเปลี่ยนไปและสภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนไป แล้วก็ผลกระทบอาจจะเกิดว่าอากาศที่โลกที่มันร้อนขึ้นนะครับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็อาจจะทำให้ เรื่องของการพยากรณ์หรือการทำนายหรือการคาดการณ์ยากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งการคาดการณ์ฝนเนี่ยซึ่งบ้านเราเองเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่าฝนเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถพยากรณ์ฝนได้ตกไม่ตกไม่ใช่เอาแค่นั้นเนาะแต่ยังต้องบอกปริมาณได้ด้วยซึ่งมันก็จะมีผลต่อการคำนวณว่าปริมาณน้ำท่าจะเป็นยังไงปริมาณน้ำฝนเพียงพอต่อการพืชผลการเกษตรไหมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เราไม่คาดการณ์ก็คืออย่างเรื่องของฝนที่มาบางครั้งเนี่ยจากที่เราเคยมีระบบฝนที่มันเป็นไปตามฤดูกาลบางทีมันก็เลื่อนไปฤดูฝนแทนที่มันจะเป็นกลางพฤษภาคมก็ขยับมาเป็นปลายพฤษภาคมเป็นสัปดาห์ที่3หรือที่4ปริมาณฝนที่มาแทนที่มันจะตกแบบตกตามฤดูกาลก็กลายเป็นฤดูฝนไม่มีฝนแต่พอฤดูหนาวกลายมีฝนอะไรเงี้ยซึ่งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบใหญ่ก็คือเอนโซ เราเห็นว่าลานิญาเป็นกลางเอลนีโนเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดนะว่าก่อน10 ปี 30 ปีย้อนหลังไปเนี่ยประมาณสัก 5-7 ปีด้วยซ้ำไปที่มันจะมีคาบของการเกิดอะมาเป็นวนลูปอะประมาณนี้ แล้ว10 ปีย้อนหลังไปถ้ามาดูขยับเข้ามาอีกนะ ประมาณสัก2 ปีครึ่งมันจะเป็นรอบของการเกิดประมาณเอลนีโนสลับเป็นกลางสลับเป็นลานิญาเนี่ย2 ปีครึ่งโดยประมาณ บ้านเราเนี่ยเราจะอยู่2โซนนะโซนฝั่งหนึ่งก็คือทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกกับทะเลจีนใต้ซึ่งอันนี้จะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของ IMC โตเกียวของญี่ปุ่นเขาจะคอยดูแลว่าเมื่อไหร่จะมีพายุเมื่อไหร่จะให้เป็น depression เมื่อไหร่จะเป็นโซนร้อนเขาก็จะเป็นคนเรียกชื่อตั้งชื่อให้เราก็คอยตามศูนย์พวกนี้ขึ้นมาและอีกโซนหนึ่งก็คือทางโซนทางทะเลอาหรับเนาะก็จะเป็นโซนของทางนิวเดลีของ อินเดียเป็นคนดูแลเวลาที่มันมีฝั่งทางนี้มาเนี่ยเขาก็จะมีการออกประกาศแต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ผลกระทบฝั่งอินเดียเท่าไหร่แต่ก่อนที่มันจะเข้ามาเนี่ยสมมติมันจะยังไม่ได้ผ่านฟิลิปปินส์เนี่ยเราอาจจะมีการทำเป็น info ก่อนพอมันลงทะเลจีนใต้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่เราจะต้องประกาศ ของประสิทธิภาพเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเราพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าสถานีที่เราอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับว่าให้มันครอบคลุม ระบบตรวจวัดก็น่าจะต้องเพิ่มด้วยเนาะเพิ่มทั้งความถี่แล้วก็เรื่องของสถานีตรวจวัด ให้มันมีความถี่ที่มากกว่าเดิมเพื่อที่จะให้ระบุรายละเอียดของพื้นที่ที่เกิดเหตุอย่างเช่นเรื่องของฝนตกหนักเฉพาะที่อย่างเช่นตำบลอำเภอเนี่ยมากขึ้น ให้ละเอียดมากเท่าใดเนี่ยจะทำให้เรามีข้อมูลในการวิเคราะห์มากขึ้นสถานีหลักมี127สถานีแต่ว่าสถานีย่อยอย่างเช่นสถานีโทรมาตรเราก็มีอยู่ประมาณสัก188สถานีก็ดูแล้วก็ยังไม่พอนะคือบางพื้นที่เนี่ยอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดเฉพาะที่อย่างเงี้ยมันจะต้องมีสถานีเฉพาะถิ่นความจำเป็นของแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เท่ากัน เนาะอย่างเช่นในภาคเหนือเนี่ยถ้าเรามีความถี่ของสถานีที่ตรวจวัดได้สูงเท่าไหร่มันก็จะช่วยได้ทั้งได้หลากหลายเนาะทั้งน้ำท่วมน้ำหลากดินโคลนถล่มแล้วก็มลพิษอะไรต่างๆนี่ซึ่งทำให้เรามีข้อมูลในการวิเคราะห์มาประมวลผลได้มากขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเทียบกับภาคกลางมันอาจจะต่างไปเพราะว่าถ้าภาคกลางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบเนาะความเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนมากความถี่หรือความจำเป็นที่จะติดตั้งก็อาจจะห่างๆนิดนึงแต่ก็เข้าใจว่าเรื่องการติดตั้งสถานีมันก็เป็นงบประมาณที่สำคัญเนาะบางครั้งก็อาจจะต้องจัดสรรหาเพราะว่าในอนาคตเนี่ยพี่มองว่ามันน่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นเรื่องของการตรวจวัดเนี่ยพี่ว่าเราก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนะถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันก็อาจจะห่างกันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เราให้ความร่วมมือมีการตรวจวัดเนี่ยก็ถือว่ามีความถูกต้องแม่นยำสูงห่างกันเยอะเรื่องเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีของญี่ปุ่นมันมีสถาบันที่เขา develop มีการพัฒนาเนาะแต่ของเรานี่สถาบันทางด้านอุตุไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยมีเป็นแบบทรายทางด้านอุตุนี่หายากเลยแล้วเราก็เรื่องงานวิจัยเรื่องอะไรของเราก็น้อยด้วยขนาดเป็นเกาะนะ 6,000 กว่าสถานีเนี่ยคือถี่แบบยิบเลยนะ
แค่เกาะนะ
ใช่ ส่วนในรายภาคก็ลองปรับดูตามที่รายคนที่เราไม่รู้
คอมเมนต์ยังติดอันหนึ่งอยู่ค่ะ
อ๋อ เป็นให้เป็น เราไปอาศัยของญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยกว่ามันจะมาเนาะ10 นาทีอย่างเงี้ยกว่าจะมา15 นาทีอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งมันช้าเกินไป มีครับมีแผนใช้อยู่ถามว่า AI มันใช้สำหรับการพยากรณ์ได้ไหมอย่างเส้นทางพายุเนี่ยเราก็บางครั้งเนี่ยเราก็พยายามจะเอามาปรับมาประยุกต์ใช้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มา ทำเป็นระบบ operation น่ะยังอยู่ในระหว่างการทดลองอยู่ครับยังอยู่ทดลองอยู่เพราะว่าคำว่า AI บางทีมันมีหลาย AI อะ อย่างของจีนเนี่ยโอ้ AI เพียบเลยอะแต่ว่าเขาได้รับความร่วมมือของ สถาบันต่างๆที่มันเป็นพวกคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงต่างๆเนาะแล้วก็ทำโมเดลเรื่องของ AI พยากรณ์อากาศและพยากรณ์พายุออกมา เราก็มีเจ้าหน้าที่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักพยากรณ์อยู่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคือตอนนี้อาจจะเพิ่มพวก expert พวกผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย มาช่วยนะครับเพราะว่าศาสตร์ของอุตุเนี่ยมัน มันหลากหลายอ่ะแล้วมันไม่ใช่เฉพาะมันไม่ได้เกิดมาจากบ้านเราเนาะที่จะจบเพียวอุตุเนี่ยหาน้อยมากเลยในบ้านเราก็ไม่ค่อยเปิดสอนด้วยพอเปิดสอนแล้วไม่ค่อยมีคนเรียน <laughs> แล้วอีกอย่างคือมันเหมือนอาชีพมันแคบนิดนึง มันไม่ค่อยกว้าง
ก็คาดว่าน่าจะแรงขึ้น คือสื่อสารจะเก็บข้อมูลทั่วโลกเลยนะจริงๆ
ของเราที่เราทำอยู่ก็คือหนึ่งก็คือแจ้งเตือนไปตามฟังก์ชันของงานคือภารกิจของงานก็คือแจ้งไปเรื่องของสภาพอากาศมีปรากฏการณ์มีพายุอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเตือนไปนะหลังจากนั้นก็ไปบูรณาการกับปภ.ไปบูรณาการกับสทนช.กรมทรัพยากรน้ำซึ่งก็จะทำให้ เป็นกลุ่มใหญ่ ในการบูรณาการร่วมกันการแจ้งเตือนโดยของกรมเองก็คืออย่างเช่นแผ่นดินไหวพอมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเราคำนวณหาเส้น ตรงศูนย์กลางจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวพอได้ปั๊บนี่ก็คือแจ้งเตือนเร็วเลยว่าภายใน5นาทีเนี่ยต้องส่ง cell broadcast หรือ SMS ทันทีทันใดถ้าสมมติว่าไปรอไปส่งปภ.ก็จะส่งอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่ทันการสิ่งที่เป็น เรื่องของการเป็นเอกภาพอ่ะ พี่ยังมองว่าโหการแจ้งเตือนปัจจุบันในโซเชียลเนี่ยแจ้งเตือนแบบโห สนุกสนานมากเลยอ่ะ แล้วทำให้เกิดความไม่เชื่อถือพยายามจะออกพรบของอุตุมาซึ่งเราก็พยายามนะแต่ว่าก็ยังเป็นกลางๆอยู่นะยังไม่ได้ถึงบทลงโทษเท่าไหร่อย่างสมมติของจีนเนี่ยคือ หรือไม่ของญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเกาหลีเหมือนกันก็จะใช้แบบกฎหมายเป็นตัวครอบใหญ่เลยนะแล้วก็จะมีบทลงโทษที่ชัดเจนมากขึ้นใครห้ามดัดแปลงห้ามออกห้ามอะไรคือจะทำให้กรอบของการแจ้งเตือนภัยทำให้มีเอกภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น